สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัตวแพทย์สนทนาทางสถานีวิทยุจุฬา Chula Radio Plus FM 101.5 MHz และทาง Facebook ของสถานีวิทยุจุฬานะคะ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 9:05 น.ถึง 9:30 น.ค่ะ ท่านผู้ฟังจะได้พบกับดิฉันวรพร สุขุมาวาสีผู้ดำเนินรายการคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสัตวแพทย์นะคะ ที่จะมาร่วมกันนะคะนำเสนอข้อมูลไขข้อข้องใจปัญหาต่างๆเรื่องราวที่เป็นเรื่องเด่นประเด็นน่ารู้ทางด้านสัตวแพทย์นะคะ รวมทั้งความรู้ในการดูแลสุขภาพสัตว์ด้วยค่ะ ท่านสามารถรับฟังรายการสัตวแพทย์สนทนาของเรานะคะที่จัดเสนอแก่ผู้ฟังโดยฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะและภาพลักษณ์องค์กรคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งรายการนี้อยู่คู่กับสถานีวิทยุจุฬามาเกือบ50ปีแล้วนะคะ หากท่านผู้ฟังมีข้อเสนอใดๆก็สามารถที่จะติดต่อผ่านทาง Facebook ของสถานีวิทยุจุฬาได้ค่ะ สำหรับรายการในวันนี้ค่ะสัตวแพทย์สนทนาจะพาท่านผู้ฟังนะคะไปพบกับเรื่องราวน่าสนใจนะคะที่เกี่ยวข้องกับทัศนคตินะคะและการได้รับความรู้ด้านการบริโภคยาสูบของนิสิตนะคะนักศึกษาวิชาชีพสัตวแพทยศาสตร์ในประเทศไทยค่ะท่านอาจจะสงสัยนะคะเอ๊ะวิชาชีพเรามาเกี่ยวข้องกับยาสูบได้อย่างไรนะคะแล้วผู้ที่จะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำในด้านของการรณรงค์เรื่องนี้นะคะท่านก็อยู่ในเครือข่ายวิชาชีพสัตวแพทย์ค่ะในเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ขอต้อนรับนะคะศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.อัจฉริยา ไศละสูตรนะคะมาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์วรพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะขอเรียนถามอาจารย์เลยค่ะว่าความเป็นมาของโครงการสำรวจเนี่ยค่ะวัตถุประสงค์ของการสำรวจในครั้งนี้คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะทำงานนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะต้องปูพื้นท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์วรพรว่า
ค่ะ
ทำไมสัตวแพทย์ถึงมาทำเรื่องราวของยาสูบ
ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกเอ๊ะไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยทำไมเนี่ยสัตวแพทย์มาทำงานเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือยาสูบเนี่ยเป็นเรื่องราวที่บั่นทอนชีวิต
<laughs>
เขาเรียกว่าสุขภาพดีกว่าของคนไทยมากเลยนะคะแต่ว่าเราอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
สุขภาพหนึ่งเดียว One Health ทำให้
ค่ะ
สัตวแพทย์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยแม้แต่เรื่องราวของการที่ท่านกำลังสูบบุหรี่อยู่นะคะสัตว์ก็อยู่รอบๆตัวท่าน
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็อยู่ในบริเวณเดียวกันบ้านเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ก็จะมีโอกาสได้รับเป็นคือผู้ที่มีผลกระทบจากควันบุหรี่ด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว
ค่ะ อืม
ก็เรียกที่ว่าเป็น second smoker นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่อยากให้เกิดขึ้นในลักษณะของการที่จะมีผลกระทบต่ออะไรก็ตามที่อยู่รอบๆตัวนะคะรวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยคือผู้ที่
ค่ะ อืม
เป็นเรียกว่าถือว่าเป็นผู้บุคคลอ้างอิงในสังคมนะคะในการดูแลสุขภาพสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นพันธกิจอีกอันหนึ่งนะคะที่เราควรจะให้ความรู้กับท่านผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะที่ท่านเลี้ยงสัตว์แล้วก็แน่นอนท่านอาจจะมีพฤติกรรมในการบริโภคยาสูบซึ่งจริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะว่าบางท่านก็บอกว่าผมโอ้โหแบบได้บริโภคมานานมากก็จะทำยังไงจะหยุดหรืออะไรต่างๆแต่ว่าก็อยากจะให้ทราบถึงพิษภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้นำส่งต่อเนื่องไปยัง
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าคนรุ่นต่อไปนะคะให้ลดจำนวนลงก็จะทำให้สังคมเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่ามีความน่าอยู่มากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือประเด็นน่ะที่อยากจะให้เกิดขึ้นคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากทำงานในคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็คิดว่าเราน่าจะมาเริ่มต้นที่ลูกศิษย์ของเราก่อน <laughs> เอาใกล้ตัวนะคะอาจารย์ก็เลยทำให้
<chuckles> ค่ะอาจารย์
สิ่งเรื่องของการที่เราศึกษาในการทัศนคติของนิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นนะคะโดยตรงนี้ต้องยอมรับว่าความจริงแล้วในเรื่องของ
ค่ะ
คณะ แพทย์หรือคณะทันตแพทย์เภสัชศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยจริงเครือข่ายของสุขภาพเนี่ยเขาสำรวจกันมาหมดแล้วล่ะค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
เราเนี่ยมาทีหลังแต่ว่าทุกท่านก็เห็นความสำคัญแล้วก็ตระหนักดีว่าสัตวแพทย์คือหนึ่งในเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพที่มีบทบาทในเรื่องราวของการที่จะให้ความรู้กับประชาชนในการที่จะทำให้สังคมไทยปลอดบุหรี่ด้วยคือเราต้องให้ความร่วมมือกันทุกฝ่ายให้เกิดขึ้นนะคะทำให้เกิด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กระบวนการที่เรียกว่าการศึกษาขึ้นนะคะในครั้งนี้การศึกษาเนี่ยอาจารย์ก็ได้ทำงานเป็นผู้วิจัยหลักนะคะก็ทำงานร่วมกันกับ
ค่ะอาจารย์
ทางทีมงานเครือข่ายสัตวแพทย์โดยได้รับความร่วมมือนะคะจาก คณบดี
ค่ะ
ภาคีคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วก็คณบดีทุกคณะเลยนะคะท่านก็ช่วยในการที่จะให้เด็กๆนะคะให้นิสิตเนี่ยมาช่วยกันตอบนะคะซึ่งก็เป็นการตอบแบบชนิดที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
one way เราส่ง ง่ายๆมากเลยใช้วิธีการคือใช้แบบ Google เป็น Google เป็นลักษณะของการสอบถามแบบผ่าน Google ไปเลยนะคะแล้วก็ให้เด็กตอบซึ่งการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราเชื่อว่านะคะว่าพฤติกรรมที่เราได้รับเนี่ยจะสะท้อนให้เราเห็นภาพว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยลูกศิษย์ของเราเนี่ย มีพฤติกรรมอย่างไรในการบริโภคยาสูบ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็ยังมองไปถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะอาจารย์เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่
โอ้ กำลัง in trend <chuckles>
โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่า
ค่ะอาจารย์
มักคือด้วยความที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่มีควัน
อืม
แต่ความจริงแล้วก็อันตรายเพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็ต้องมีกรรมวิธีในการที่จะให้เกิดพวกสารต่างๆอย่างพวกนิโคตินก็ต้องเข้าในร่างกายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นผลพวงที่อาจจะทำให้เกิดความร้ายแรงต่อไปในอนาคตได้เราก็อยากให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้เด็กๆได้รับทราบด้วยนะคะค่ะนอกจากนั้นก็สำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็ได้เห็นภาพอีกอันหนึ่งก็คือว่าความจริงแล้วเด็กๆเนี่ยที่อาจจะมีพฤติกรรมการบริโภคยาสูบมาตั้งแต่มัธยมเด็กๆมัธยมนี่ชอบสูบเหมือนกันนะคะก็
<chuckles> ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืมวัยทดลองนะคะอาจารย์ <chuckles>
มีเยอะนะคะแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยเด็กๆเองก็อยากจะเลิกแต่ก็ในคณะสัตวแพทย์ยังไม่มีคลินิกที่เลิกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้อีกอย่างนึงว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยคณะสัตวแพทย์เองทางกิจการนิสิตอาจจะต้องหันมามองนิดนึงนะว่า
อืม
ถ้า อาจจะต้องดูว่าเด็กเขามีความต้องการเรื่องนี้ไหมแล้วก็คงจะต้องให้ความรู้อย่างเช่นเป็นเขาเรียกว่าสายด่วนเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้กับเด็กๆของเรานะอันนี้ก็เป็นภาพที่เชื่อว่าเป็นการทำงานที่ถือว่า
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทำในคณะสัตวแพทย์นะคะอาจารย์วรพรแต่ว่า
อืมค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ก็เชื่อว่าเป็นการทำงานที่เรากำลังสร้างสังคมที่น่าอยู่นะคะโดยสัตวแพทย์เนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ ทีนี้เราตื่นเต้นแล้วค่ะว่า อาจารย์ทำงานวิจัยมาจนถึงจุดที่ได้ผลงานวิจัยเราได้วิเคราะห์แล้วมีผลที่จะแชร์กับพวกเราไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีสิคะอาจารย์วันนี้เดี๋ยวอยากจะคุยกับท่านอาจารย์แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะที่รับฟังรายการในวันนี้เนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ทราบด้วยว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์เนี่ยเขามีทัศนคติอย่างไร
อืมค่ะค่ะ
นะคะซึ่งก็เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเรียนท่านอาจารย์ว่า
ค่ะ
งานวิจัยนี้เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์เป็นการวิจัยเชิงสำรวจนะคะ
ค่ะ
จากGlobal Health Professional Survey นะคะ GSPH ซึ่งตรงนี้เนี่ยออกแบบโดยองค์การอนามัยโลกค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
ค่ะ อื ม
แบบสอบถามที่มีความเป็นกลาง
ค่ะ
ค่อนข้างมากแล้วก็ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจาก
ค่ะ
Center for Disease Control หรือ
ค่ะ
CDC ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
อืม
นะคะ ก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะให้สิ่งภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเราทำการ
ค่ะ
ศึกษาเมื่อช่วงโควิด <laughs> นะต้องบอกว่าช่วงโควิดนะคะอาจารย์ปี
อื มค่ะค่ะ
2564 ต่อ
ค่ะ
2565 นะคะโดยทำการศึกษาใน นิสิต นักศึกษาวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมด 1,013 คน
โอ้จำนวนได้เลยนะคะ
ซึ่งก็ ในหลายๆชั้นปีคือเขาเรียกว่าคละเลยเราถือว่าเรามองภาพรวมเลยนะคะก็คิดไปแล้วก็ในขณะที่เรามีนักศึกษาสัตวแพทย์ในประเทศไทยทั้งหมดในขณะนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
ทุกมหาวิทยาลัย 4,000 คนนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้น
อ๋อ 1ใน 4 เลย
เราได้ประมาณ 25%
ค่ะค่ะ
นะ แต่ก็เชื่อว่าเป็นภาพที่น่าจะพอสรุปได้
ค่ะ
นะคะโดยการศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็พบว่าความจริงแล้วต้องพูดด้วยความสบายใจอย่างหนึ่งว่า นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์นี่ถ้าพูดแล้วเนี่ยมีพฤติกรรมการบริโภคที่น้อยนะคะ
โอ้โฮ
ประมาณ <laughs> ก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะคือหรืออาจจะมีคนเคยลองบ้างแต่ว่ามีคนที่ตอบว่าไม่เคยเลยเนี่ยถึง
สบายใจค่ะ <laughs> อ๋อ
75%
อ๋อค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้น 25% นี้ก็เคยบ้างไม่เคยบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองบ้างตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ <laughs>
ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของเด็กๆเขาก็ไม่เป็นอะไรแต่ยังไงก็ตามอยากรู้อยากเห็นได้แต่ต้องรู้โทษของมัน
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาต้องเลิกก็ต้องเลิกเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของตัวเองดีเพราะว่าเราคือปัญญาชนเนาะเราจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อที่เป็นประโยชน์ของประเทศชาตินะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เป็นแบบอย่างให้กับเจ้าของสัตว์ด้วยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีทุกมหาวิทยาลัยนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเราได้คณะสัตวแพทย์ทั้งหมด10สถาบันนะคะในช่วงนั้นแล้วก็จากผลการวิจัยเนี่ยก็พบว่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
มีความสนใจเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
อ
เยอะมากขึ้นื
ม
บางคนบอกว่าไม่สนใจหรอกบุหรี่ที่มีควัน <laughs> เพราะว่าสูบแล้วรู้ว่าสูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมาสนใจบุหรี่ไฟฟ้าก็เลยเป็นประเด็นที่ได้เพิ่มตอนแรกว่า
<chuckles> ค่ะ
อาจจะต้อง มามองกันนิดนึงนะคะอาจารย์ว่า ลูกศิษย์ของเราเนี่ยกำลังเข้าใจหรือว่าเป็นไปตามแฟชั่นหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขา มีแนวโน้มที่จะไปใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นนวัตกรรมที่อันตรายอย่างหนึ่งนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ขออนุญาตค่ะอาจารย์เมื่อทราบผลวิจัยแล้วเราจะมีการให้ความรู้เพิ่มเติมด้วยไหมคะในโทษภัย ของการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในส่วนนี้อยู่ในโครงการด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์คะตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันนี้เครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่เนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะทั้งแพทย์เภสัชพยาบาลนะคะเทคนิคการแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทันตแพทย์ ทุกสาขาวิชาช่วยกันหมดรวมทั้งสัตวแพทย์ด้วย
ค่ะ
นะคะเราเข้าไปทำงานช่วยกันเพื่อที่จะให้ความรู้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการขั้นตอนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่า ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของนโยบายด้วย <laughs> ของประเทศด้วยนะต้องช่วยด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องขอฝากภาครัฐด้วยนะในการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยออกมาชัดเจนว่าต้องมีกฎระเบียบอย่างชัดเจน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันบางคนไปต่างประเทศก็ไปซื้อมาก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ช่องทางการหาซื้อก็หลากหลายนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็ จริงค่ะอาจารย์เดี๋ยวนี้อะไรนะคะออนไลน์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุมยากมากนะคะอาจารย์คุมยากมากค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
ยังดีที่ว่าทุกโรงทุกมหาวิทยาลัยแล้วก็ในคณะสัตวแพทย์เนี่ยจะติดป้ายว่าเป็นปลอดบุหรี่ ห้ามสูบ
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้ก็เด็กๆเข้าใจนะคะซึ่งอย่างน้อยก็ยังเกรงๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นิสิตบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นการดีนะเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกว่าคอยเตือนสติไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็แม้แต่เพื่อนๆเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มักจะให้คำแนะนำคือจะบอกว่าอย่าสูบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพฤติกรรมการสูบได้นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทางนิสิตเองเนี่ยเห็นด้วยอย่างมากที่สัตวแพทย์เนี่ยควรจะเข้าไปมีบทบาท
ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะให้ความรู้กับประชาชนเพราะว่าเรื่องราวของตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าพูดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะและถ้าทุกคนช่วยกัน
ค่ะ
มันก็จะทำให้มันเกิดออกมาเป็นเสียงเดียวกันนะคะแล้วก็จะทำให้
ค่ะ
คือหมายถึงประชาชนทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าหมอเขาบอกไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยกันพูดหน่อยก็
<chuckles> ค่ะ เป็นกระบอกเสียงกันหลายวิชาชีพนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเด็กๆทุกคนเห็นด้วยอย่างมาก
ค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อนาคตสัตวแพทย์ทุกท่านที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้จบออกไปก็จะไปช่วยกันนะคะในการที่จะช่วยทำให้สังคมไทยปลอดบุหรี่เพราะว่าถึง
ค่ะ
80% ทีเดียวว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยมาก
อืม
อยาก
ค่ะ
จะช่วยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่จริงๆนะอาจารย์นะคะน่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้พอมีแบบสอบถามด้านทัศนคติต่างๆมันก็เหมือนกับย้อนกลับให้นิสิตเนี่ย ตระหนักรู้ความสำคัญและโทษภัยแล้วเขาสามารถไปคุยกับครอบครัวเขาได้อีกนะคะเพราะบางครั้งก็มีบทบาทที่จะเป็นผู้ริเริ่มในการเลิกบุหรี่หรือว่าลดการสูบลงนะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าไปสู่เจ้าของค่ายหรือว่าในบรรดาเพื่อนฝูงนะคะแต่ว่ากลับไปสู่ครอบครัวด้วยนะคะอาจารย์
จริงค่ะอาจารย์ จริงมีการศึกษานะคะอาจารย์ที่น่าสนใจมากๆเลย มีท่านเจ้าของไข้เนี่ยที่ท่านมีพฤติกรรมการสูบนะคะใช้ยาสูบเนี่ยแล้วก็พบว่าสัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ <laughs> นะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราคือเนื่องจากว่าเราคงต้องค่อยๆเก็บไปเราจะเอาเป็นเคสเดียวเนี่ยมาตอบเป็นทั้งหมดไม่ได้อาจจะยังไม่มีนัยยะสำคัญทางสถิตินะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พอทราบว่าท่านเลี้ยงแบบใกล้ชิดมาก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องตั้งความถามไว้ไหมว่า การสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นน่าจะเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็น passive smoker นะคะได้แน่นอนนะคะแล้วก็อย่างแมวที่ท่านอาจารย์เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วเนี่ยแมวก็เป็นภูมิแพ้ง่ายนะคะอาจารย์เดี๋ยวนี้ก็หอบหืดเยอะมากเราก็ไม่ทราบไปแมวหอบหืดเยอะมากจะเป็น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ <chuckles>
PM 2.5 หรือจะเป็นควันบุหรี่กันแน่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงต้องคิดกันดูนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้เลี้ยงสัตว์ได้ตระหนักช่วยกันนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่อาจารย์ได้รับผลการวิเคราะห์งานวิจัยมาแล้วว่านิสิตมากกว่า 80% เนี่ยเห็นพ้องด้วยไปกับการรณรงค์ตรงนี้ด้วยนะคะเขาก็
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นผลงานวิจัยที่น่าชื่นใจค่ะอาจารย์ค่ะ
จริงตอนทำนี้ก็เป็นอะไรที่เรากำลังคิดว่าเอ๊ะเด็กเขาจะงงไหมเนี่ยว่าอาจารย์จะถามอะไรเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> นะคะยังคิดว่าเด็กๆเขาจะให้ความร่วมมือไหมแต่ว่าเด็กๆก็น่ารักมากนะคะอาจารย์แล้วก็เนื่องจากคนรุ่นใหม่เองก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ด้วยแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องตอบแบบสอบถามเพราะแค่กดๆก็ง่ายมากเลยเอากดๆกันไป
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งลิงก์ไปเดี๋ยวเด็กก็กดกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ แต่เวลามองกลุ่มประชากรของลูกศิษย์อย่างน้อยที่จุฬาเราเนี่ยนะคะหรือว่าในต่างสถาบันก็พบว่าตอนนี้เริ่มจะมีจำนวนนิสิตที่เป็น ผู้หญิงจำนวนมากกว่าผู้ชายเยอะมากนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้อาจารย์ได้วิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างนิสิตหรือนักศึกษาชายเทียบกับนิสิตนักศึกษาหญิงว่า กลุ่มประชากรไหนที่มีทัศนคติเชิงบวกหรือเชิงลบกับการใช้บุหรี่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์ขาอันนี้ตรงจุดเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีอันนึงที่มานั่งวิเคราะห์ข้อมูลนะคะอาจารย์ก็ปรากฏว่า
ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยตอบเยอะนะ
อืมค่ะ
คือจะมีเพศหญิงคือลูกศิษย์ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยตอบ
ค่ะ ค่ะ
แบบสอบถามเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเมื่อเรามาดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจาก
ค่ะ
100% เนี่ยมีเพศหญิงที่มาเข้ามาตอบเนี่ยถึง
ค่ะ
70% ทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
ตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดูว่าพฤติกรรมนะคะในการบริโภคยาสูบในนิสิตสัตวแพทย์ นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าปกติแล้วผู้หญิงก็จะไม่ค่อยสูบเอาอย่างนี้นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าบางคนบอกว่าไม่แน่นะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็สูบเยอะเหมือนกัน ในบางประเทศนะคะแต่ยังคิดว่าประเทศไทยเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะอาจารย์
<chuckles> ค่ะค่ะ เราก็สบายใจไปอีกเปราะหนึ่งนะคะอย่างน้อย <chuckles> ถึงผู้หญิงดูจะเยอะกว่าแต่ก็
ใช่ค่ะ
ห่างบุหรี่หน่อยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยตรงนี้ก็มีข้อหนึ่งที่ได้เสนอแนะไว้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเนื่องจากว่า นิสิตที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืมค่ะ
เยอะนะคะฉะนั้นก็เนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีพฤติกรรมตรงนี้น้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็อาจจะมีผลทำให้ ดูว่าแนวโน้มของ นิสิตนักศึกษาเนี่ยมีการพฤติกรรมการบริโภคบุหรี่เนี่ยน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่ามีนัยยะนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยในคนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะในวิชาชีพอื่นก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าจะมีผู้ชายแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปดูใน สาขาวิชาอื่นนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อย่างเช่นทางด้าน วิศวกรรมหรืออะไรเงี้ยตรงนี้ก็อาจจะต้อง
ค่ะ
มาทำอีกทีหนึ่งเพราะจริงๆแล้วพฤติกรรมของการทำงานต่างๆก็มีผลกระทบต่อ
ค่ะ
การบริโภคยาสูบเช่นกัน
ค่ะค่ะ
นะคะ ค่ะ
น่าสนใจมากว่าเมื่อเทียบกับคณะที่เป็นสายทางวิชาชีพแพทย์สาขาอื่นนะคะอาจารย์ที่จำนวนของนิสิตนักศึกษาระหว่างเพศหญิงเพศชายเขาไม่ได้ต่างมากระหว่างอย่างคณะสัตวแพทย์ตอนนี้แนวโน้มผู้หญิงจะเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทางด้านสายแพทย์อื่นที่มีนิสิตนักศึกษาชายมากกว่านี้เปอร์เซ็นต์ของการพบทัศนคติที่มีผลต่อเรื่องของการสูบเนี่ยจะแตกต่างหรือเปล่านะคะอาจารย์ก็รอเชิญอาจารย์มาพูดในโอกาสต่อไปด้วยนะคะว่า
<laughs>
ของ
ยังไม่ทราบว่าเดี๋ยวจะตอบให้อาจารย์หรือเปล่าถ้าถามวิศวะเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าก็น่าสนใจค่ะอาจารย์เพราะว่ามันก็เป็น
ค่ะ
เขาเรียกเป็นเหมือนกระจกสะท้อนได้นะอาจารย์นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แม้แต่ทั้งแค่ตอนนี้ที่เราทำงานครั้งนี้เนี่ยก็ได้ข้อมูลบางอย่างแล้วก็สิ่งที่อยากจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเด็กๆเองเนี่ยก็อยากจะให้คณะสัตวแพทย์เนี่ยให้ความรู้เรื่องราวของ การบริโภคบุหรี่หรือว่าบริโภคยาสูบเนี่ยอันตรายต่างๆมากขึ้นอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
พิษของนิโคตินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแต่พิษของนิโคตินแต่มันมีโรคอื่นๆที่ตามมาเยอะมากที่ก็เรียกว่าเป็นประเภทกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
non infectious disease หรืออะไรพวกนี้นะคะซึ่งมันสามารถจะเกิดขึ้นได้เป็นผลพวงตามมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนิสิตขอให้มีก็อันนี้ก็ได้นำเสนอกับท่านคณบดี
ค่ะ
ทุกมหาวิทยาลัยไปแล้วว่าอาจจะมีการให้คำปรึกษาทางด้านนี้ด้วยหรืออาจจะเรื่องของคลินิก
ค่ะ
ในเรื่องของการเลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจค่ะค่ะ
เพราะเวลาอ่านข่าวของต่างประเทศเหมือนก็จะเริ่มมีการเจอผู้ป่วยที่อายุอยู่ในช่วงวัยทำงานหรือวัย 20-30 ที่มีภาวะของปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่งจริงๆฟังดูโครงการของอาจารย์เนี่ยเรียกว่าดักทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะปกป้องเยาวชนไทยเพื่อให้ห่างไกลจากการใช้ยาสูบที่มันอาจจะออกฤทธิ์ได้มากกว่าแล้วก็ทำลายเนื้อเยื่อได้มากกว่าบุหรี่ทั่วไปด้วยนะคะ
จริงค่ะเพราะว่าของอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีอะไรที่อาจจะมีพิษมากขึ้นโดยเราไม่ทราบนะเพราะเมื่อก่อนนี้เขาก็จะเป็นเพียงแค่มามวนแล้วก็พ่นออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะให้สังคมไทยเนี่ยตระหนักแล้วก็เราก็กำลังจะใช้
ค่ะ
ให้ลูกคือหมายถึงลูกศิษย์ของเรานะคะเป็นผู้นำสารเนี้ยไปกับ บุคคลต่างๆรอบๆตัวเขาด้วยนะคะทั้งครอบครัวรวมทั้งเรื่องของเจ้าของสัตว์นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สัตวแพทย์ก็มีเจ้าของสัตว์มากมายที่เข้ามา
<chuckles>
รับการบริการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นช่วยกันนะคะ
ค่ะ ในส่วนนี้อาจารย์ทำให้หนูรู้สึกเลยค่ะว่าเวลาที่เราซักประวัติ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะซักประวัติจากเจ้าของไข้เนี่ย ส่วนหนึ่งคือต้องถามเลยว่ามีคนในบ้านสูบบุหรี่หรือเปล่าเพราะบางครั้งสุนัขแมวมาด้วยปัญหาของโรคทางเดินหายใจ
จริงค่ะ
มีอาการหายใจลำบากหอบเหนื่อย ข้อมูลตรงนี้นี่ ต้องถามเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางครั้งแบบหญ้าปากคอกมากเลยนะคะอาจารย์
จริงค่ะอาจารย์
ว่ามัวแต่ไปคิดว่าเป็นเรื่องโรคติดเชื้อแพ้ ฝุ่นแพ้นู่นแพ้นี่แต่จริงๆเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมในบ้านซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญมากๆเลยค่ะอาจารย์ที่
จริงค่ะอาจารย์
สัตวแพทย์ต้องคำนึงถึงด้วยค่ะ
<laughs> ตรงนี้ก็เลยเป็นอีกอันหนึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะต้อง ให้ข้อมูลหรือว่าข้อแนะนำกับสัตวแพทย์ด้วยในเรื่องของการที่จะบันทึกประวัติ
ค่ะค่ะ
<laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ถาม
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะแล้วบางที
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
<laughs> ข้อมูลต่างๆเหล่านี้
แล้วก็ไปนึกถึงฝุ่นนึกถึงสาเหตุอื่นๆนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าแต่สิ่งที่เรา อยากจะให้เกิดขึ้นนี่ก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยมันก็เพื่อตัวเราด้วยนะคะอาจารย์ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องราวของการที่จะดูแลสุขภาพของสัตวแพทย์เองคือสัตวแพทย์เองก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะคะที่จะทำงานต่อไปแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลคนรอบตัวด้วยนะคะก็เป็นภาพที่เรียกว่าชัดเจนแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อยู่รอบๆตัวเรา
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือการดูแลในภาวะของสุขภาพหนึ่งเดียวทั้งหมด
ค่ะอาจารย์
นะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะสรุปและมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะเพิ่มเติมที่อาจารย์อยากจะฝากในตอนท้ายก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นว่าควรจะเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของการบริโภคบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ว่าบริโภคยาสูบที่เป็นควันเนี่ยน้อยแล้วล่ะตอนนี้แต่บุหรี่ไฟฟ้าเริ่มมากขึ้นก็อยากจะฝากเยาวชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านด้วยให้ช่วยกันตระหนักหน่อยนะคะเรื่องนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ปรึกษาทางเครือข่ายได้จริงมี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
website มีอะไรต่างๆกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้เนี่ยปัญหาหรืออันตรายแต่เริ่มต้นเนี่ยก็จะทำให้เราดูแลสุขภาพของเราได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าได้เอาเข้ามาในตัวเราเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์
ดูแลสุขภาพให้ดีดีกว่าเพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวของเราไปนานๆค่ะ
ค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.อัจฉริยา ไศละสูตรมากนะคะที่มาเล่าสู่กันฟังผลงานวิจัยในวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะอาจารย์
ค่ะก็พบกับดิฉันนะคะวรพร สุขุมาวาสีนะคะและรายการสัตวแพทย์สนทนาในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ